ฆ่ากับตายในกฎหมายอาญานี่มันไม่ได้เหมือนกันนะคะเข้าใจไหมคะอ่ะวันนี้ติวเตอร์เลยมาพูดเรื่องของความผิดเกี่ยวกับชีวิตเลยดีกว่านะคะเราจะได้ยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยมันเริ่มที่มาตรา288ตัวแม่จำได้ไหมคะตัวแม่เราต้องจำ288ได้ไปจบที่มาตรา294แต่ว่าทุกมาตราเนี่ยมันทำไมคะมันไม่ใช่เรื่องฆ่านะคะเรื่องฆ่ามีแค่2มาตรามีแค่288กับ289เท่านั้นที่เป็นเรื่องเจตนาฆ่านอกนั้นน่ะตั้งแต่290ไปจนถึง294เลยเนี่ย มันไม่ได้มีเจตนาฆ่านะทำไมคะมันอายุสั้นของมันเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เนี่ยในข้อสอบให้มาเป็นเรื่องเจตนาฆ่าเนี่ยมีแค่2มาตราที่เราต้องใช้อะคือ288หรือถ้าเป็นเหตุฉกรรจ์มหันตโทษก็คือ289ก็แค่นั้นเองนอกนั้นไม่ใช่เจตนาฆ่าแต่ว่าอะไรคะมันเป็นเรื่องผลของการกระทำมันเป็นเรื่องของผลก็คือความตายอะ คราวนี้เรา288 289สมมติว่าเราได้แล้วก็แล้วกันติวเตอร์มาสอนเราท่อง290 91 92 93 94กันดีไหมคะอ่ะ290เมื่อกี้บอกแล้ว288 289เป็นเจตนาฆ่าเพราะฉะนั้นขยับมาติดนึงคืออะไรคะก็คือ290เจตนาทำร้ายห้ามจำศัพท์กันแล้วนะขยับมาอีกติดนึงก็คือไม่เจตนาและประมาทอ่ะจับคู่มันไว้อย่างนี้แปลว่า290 291จำได้แล้วนะเสกป้าปัดตรงนี้มันจะลดหลั่นลงมาไล่ลงมาตามความร้ายกาจของคนทำอันนี้นะคะ292เป็นเรื่องอะไรคะทารุณเป็นเหตุให้เขาฆ่าตัวตายอันนี้คือการบีบคั้นขยับร้ายลงมานิดนึงไม่ได้ทารุณค่ะอันนี้เป็นการช่วยเหลือหรือยุยงให้เขาฆ่าตัวตายเห็นไหม ลดมานิดนึงอันที่3เลเวลนี้คืออะไรคะคือชุลมุนต่อสู้เป็นเหตุให้ตายเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามไปใช้ผิดแล้วนะคะเข้าใจไหมอ่ะแล้วก็เรื่องตายเนี่ยสังเกตว่ามันจะไปอยู่เรื่องอื่นอีกอย่างเช่นปล้นเป็นเหตุให้ตายใช่ไหมชิงทรัพย์ก็ได้หรือว่าวางเพลิงก็ได้อันนั้นก็เป็นเหตุฉกรรจ์ของแต่ละเรื่องของเขาไปนะคะ อ่ะแบบนี้แปลว่าพวกเราห้ามจำสับสนแล้วนะเรื่องฆ่ากับเรื่องตายนะคะแล้วทำไมคะอย่าลืมทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามติวเตอร์ขอบคุณมาก